Mazda CX-5 สองจุดสอง รถปี สองพันสิบสาม ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยม เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนที่ตามหากันอยู่นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคารถของเรานะครับ ติดอันดับรถราคาถูก หนึ่งใน ห้า ของเว็บประเทศไทยนะครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ผ่อนงวดเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้นนะครับ บริษัทของเรานะครับเปิดมายาวนานนะครับมากกว่า สามสิบ ปีครับด้วยประสบการณ์ที่เรามีนะครับ แน่นอนว่าเราคัดรถสวยดีมีคุณภาพ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุมานำเสนอจำหน่ายให้คุณลูกค้าแน่นอนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับผมเซลออฟครับและแน่นอนครับผมมีรถมารีวิวให้คุณลูกค้าชมหนึ่งคันครับเป็นคันนี้เลยครับ Mazda CX-5 สองจุดสอง รถปี สองพันสิบสาม ครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยม เป็นรถในฝันของใครหลาย ๆ คนที่ตามหากันอยู่นะครับ แน่นอนครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราขายถูกมากครับ ราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคารถของเรานะครับ ติดอันดับรถราคาถูก หนึ่งใน ห้า ของเว็บประเทศไทยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากได้คันนี้ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรามีการรับประกันตัวรถให้ด้วยนะครับ ว่าท่านซื้อแล้วไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บริษัทของเรานะครับเปิดมายาวนานนะครับมากกว่า สามสิบ ปีครับด้วยประสบการณ์ที่เรามีนะครับ แน่นอนว่าเราคัดรถสวยดีมีคุณภาพ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุมานำเสนอจำหน่ายให้คุณลูกค้าแน่นอนครับ ซื้อคันนี้ครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผ่อนงวดเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบหก บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ท่านก็ซื้อรถกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศได้ครับคันนี้นะครับผมบอกเลยครับว่าเข้ามาสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีการปรับแต่งใดๆครับรถเดิมภายในหรูสวยมากจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบคันกันเลยครับผมสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ และมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กนะฮะ และในส่วนของสีรถนะครับ บอกเลยครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศเรารับประกันว่าคันนี้สีเดิมโรงงานแท้ไม่เคยทำสีใดๆนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่มากจริงๆครับอ่ะเราเดินมาดูในส่วนของด้านข้างรถครับนะให้ลูกค้าได้ชมไปพร้อมๆกันเลยว่าคันนี้เดิมจริงๆนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีรอยเลยน่าใช้นะครับ ถัดมาในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังใครที่กำลังมองหาอยู่ผมบอกเลยครับว่าคุ้มมากครับกับราคาและก็รถที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราได้นำเสนอคุณลูกค้านะครับ ด้านนอกเนี้ยสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในของ Mazda CX-five คันนี้เลยนะครับต้องบอกว่าสภาพเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้นะครับสวยมากครับแผงประตูคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่ามาพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกที่ครบครันจริงๆครับส่วนของพวงมาลัยนะครับจะมีปุ่ม control นะครับควบคุมระบบเครื่องเล่นซีดีนะครับแล้วก็ปรับโหมดหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มล็อกความเร็วนะครับปุ่ม cruise control นะครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับรับสายโทรออกโทรเข้านะครับแล้วก็แล้วก็รองรับคำสั่งเสียงด้วยได้ด้วยนะครับมาในส่วนของตัวแอร์นะครับมาในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้จะเป็นแอร์ระบบแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับความเย็นและความร้อนได้ด้วยนะครับ อ่ะคันนี้นะครับบอกเลยครับว่าคันนี้มีสมุดคู่มือ book service มาพร้อมเลยนะครับโอ้โหครบครันจริงๆครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ภายในคันนี้ สะอาดใหม่เบาะหนังเข้ารูปนะครับแล้วก็มาในส่วนของเบาะคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับใช้งานมาเพียงครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าสิบสอง กิโลเท่านั้นนะครับ เรารับประกันไมล์เดิมแท้ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับเฉลี่ยแล้วใช้งานมาปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น กิโลครับในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี นะครับต้องบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์สภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี น้ำมันเยิ้มหรือรั่วซึมมาแน่นอนนะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเราก็ก่อนรับรถเข้ามาครับเราก็จะมีการตรวจเช็คนะครับ ซีลหัวน็อตที่หัวโช้คเดิมนะครับรอย คิว ซี ยังอยู่ครบนะครับซีลตรงกระโปรงเนี่ยยังเดิมนะครับแน่นอนว่าคันนี้ยังไม่เคยมีการทำสีหรือไม่เคยมีอุบัติเหตุมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหัวน็อตนะครับยังไม่มีการขันขยับใดๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ต้องบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับและแน่นอนครับและแน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญตรวจเช็ค ทุกจุดนะครับระบบทุกอย่างก่อนส่งมอบนะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับมีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์หลังการขายให้ท่านด้วยนะครับระยะหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับตรวจเช็คเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะรับประกันได้เลยว่าท่านไม่ได้ซ่อมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามผม ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เซลออฟครับติดต่อเพิ่มเติมครับแฟนเพจ Facebook รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยราคาถูกต้องที่ครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับสวัสดีครับ